สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สวัสดีชาวสองอาทิตย์ทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วไปของคุณคุณเนาะ ประจำในช่วงของเดือนกันยายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้างนะคะ เช่นเคยนะคะทุกคนดวงแบบทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้เนาะ อุ้มแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทักมาหาอุ้มทางช่องทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้เนาะ การทำนายดวงของอุ้มเนี่ยจะเริ่มจากพื้นดวงนะคะ แล้วก็ความรักคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่นะ จริงๆแล้วอ่ะอุ้มอยากให้คุณดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะกรอดูตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ลองกรอไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอุ้มเขียนให้ว่าในตอนนี้ถึงในช่วงจังหวะของคนไหนแล้วนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยมุมการถ่ายคลิปอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะ เพราะอุ้มรู้สึกว่าเดิมๆมันแอบน่าเบื่อ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะชอบมุมนี้ไหมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษในส่วนของพื้นดวงนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ เริ่มต้นที่ไพ่สองใบนี้เลยนะคะ คุณเมษ ในเดือนเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ คุณเมษ สิ่งอะไรที่คุณคาดหวัง บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รอคอยนะคะ ในเดือนเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจต้องการเลยนะคะ คุณเมษ บางคนอาจจะมุ่งหมายในเรื่องของการงานเนาะ การเลื่อนขั้น การเลื่อนตำแหน่ง การทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ เป็นที่ยอมรับมากขึ้น หรือว่าเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนมากขึ้นนะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้มันจะโดดเด่นมากๆเลย เป็นพิเศษสุดๆเลยอะค่ะ คุณเมษ คุณจะมีคนช่วยเหลือ จะมีคนเกื้อกูลคุณนะ บางคนที่คุณรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเขาไม่ค่อยโอเคกับคุณสักเท่าไหร่ เหมือนเขาอยู่ในจุดที่แบบเออเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยช่วยคุณเลยอะค่ะ คุณเมษ ในช่วงจังหวะของเดือนเดือนเนี่ย เขาจะเข้ามาหาคุณมากขึ้น จะช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะคะ แล้วพื้นดวงในจังหวะของเดือนเดือนนี้เนี่ย อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่โอเคสำหรับตัวคุณ พลังงานอะไรก็ตามที่มันเป็น toxic นะคะ อะไรก็ตามที่มันเข้ามาแล้วทำให้ เออเขาเรียกอะไรอะ เนี่ยพลังงานที่มันไม่โอเคอะคุณเมษ ในเดือนเดือนนี้มันจะค่อยๆหายไปจากชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองนั้นได้โฟกัสกับตัวเอง โฟกัสในสิ่งสิ่งใหม่ โฟกัสในอะไรบางอย่างที่ใช่แล้วก็เหมาะสมกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณเมษ ในส่วนของเรื่องการงานน่ะ คุณเมษในเดือนเดือนนี้คือมันโดดเด่นมากๆ แต่ว่าในเรื่องของการเงินน่ะ ถามว่าโดดเด่นไหม มีอยู่เหมือนกันนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของการเงินที่เข้ามานะคะ คุณเมษ บางคนอาจจะหาเงินได้ก้อนใหญ่เลย หาเงินได้เยอะเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ รายจ่ายหรืออะไรพวกเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่ ก้อนใหญ่เช่นเดียวกันนะ ในเดือนเดือนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง สมมติว่าคุณหามาได้ร้อยอาจจะมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรบางอย่างที่รออยู่ แต่คราวนี้ค่ะคุณเมษไม่ว่าคุณจะอยู่จุดๆไหนก็ตาม มันเหมือนว่า เอ้ย มันจะหมุนไม่ทัน แต่อีกสักแป๊บหนึ่งมันจะหมุนแบบคล่องเลยอะค่ะคุณเมษ มันเหมือนว่าสมมติว่าตอนนี้เราต้องจ่ายค่าเทอม สักพักหนึ่งเฮ้ยเงินจะหมดแล้ว เราต้องไปจ่ายค่าประกันอีกสักพักหนึ่งมันจะมีเงินจากไหนมาไม่รู้ทำให้คุณสามารถไปจ่ายหรืออะไรพวกนี้ได้เลยอะค่ะคุณเมษ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้การเงินน่ะอยู่ในส่วนที่คุณห้ามประมาทเกินไปก็แล้วกันเนาะ ในช่วงจังหวะเดือนนี้สุขภาพของคุณเมษเนี่ยต้องระวังความเครียด ความเครียดสะสมมาค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะ มันมีความเครียดมีแรงกดดันหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันยังอยู่ตรงนี้อยู่บ้างนะคะคุณเมษ แต่คราวนี้ค่ะคุณเมษอุ้มเชื่อว่าตัวคุณเองนั้นรักตัวเองมากพอแล้วตัวคุณเองนั้นในช่วงที่ผ่านมาก็หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนอาจจะแบบมาหันกินคลีนหรืออาจจะแบบดูแลตัวเองเรื่องความหล่อความสวยอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าในเรื่องตรงเนี้ยคุณเองอ่ะน่าจะจัดการตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันได้เลยเนาะ แต่พื้นดวงโดยรวมเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่มันจะค่อยๆทยอยออกจากชีวิตคุณไป หรือไม่อย่างนั้นน่ะศัตรูที่มันออกไปไม่ได้อ่ะเขาจะกลายมาเป็นมิตรเป็นสิ่งที่ดีเป็นพลังงานที่ช่วยผลักดันคุณนะคะคุณเมษ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่กำลังโสดอยู่นะช่วงนี้นะ มาดูไพ่กันนะคะว่าในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เช่นเคยอุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยคล้องกับไพ่ประจำตัวนะคะ คืออะไรก็ตามที่มันไม่ดีไม่ใช่อะค่ะคุณเมษที่ผ่านมาอุ้มรู้สึกว่าคุณเองเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะหนักมากๆเหมือนกันเนาะไพ่ Eight of Swords ขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ มันจะเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจะเอาออกก็ไม่ได้ จะไปต่อก็ไปไม่ถึง มันเหมือนมีมีดดาบทั้งแปดเล่มล้อมรอบชีวิตคุณเลยนะคะคุณเมษ มันเหมือนมีไฟมีอะไรบางอย่างที่กำลังเผาใจ แต่ว่าตัวคุณเองนั้นหาทางออกให้กับตัวเองแทบไม่ได้นะคะคุณเมษ ไพ่สามดาบขึ้นมาตรงนี้ด้วย อาจจะผ่านในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน หรือว่าคนอื่นๆของคนเก่า หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นสักทีหนึ่งอะนะคะคุณเมษ Six of Cups ขึ้นมาด้วยนะคะคุณเมษ ใครบางคนที่วนเวียนกลับไปกลับมานะคุณเมษ ในช่วงจังหวะของเดือนนี้มีโอกาสที่เขาจะกลับไปกลับมาเหมือนกัน แต่คราวนี้อุ้มรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะก็ทำอะไรคุณเมษไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณเมษเองอ่ะมีความเข้มแข็งมากขึ้น ต่อจากนี้ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะมีสติมากขึ้น ในการทำอะไรก็ตามอะค่ะคุณเมษ เพราะคุณมากับไพ่ Four of Road ที่ขึ้นมาตรงนี้ อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณที่มันไม่ใช่ที่มันไม่โอเคที่มันแบบ อะไรพวกเนี้ยคุณจะตัดมันทิ้งไปทั้งหมดเลยนะคะคุณเมษแล้วก็โฟกัสแต่สิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเท่านั้นนะคะที่ผ่านมาคุณอุ้มเห็นแล้วแหละคุณใช้ความพยายามมาเยอะมากๆจริงๆในจังหวะของเดือนเดือนนี้อุ้มคิดว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาน่าจะเห็นแล้วว่าที่ผ่านมานั้นคุณได้เจออะไรคุณได้พบอะไรบ้างนะคะคุณเมษในจังหวะของเดือนนี้เขาบอกว่าอยากให้คุณเองนั้นเอาตัวเองอะไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆความรักความสัมพันธ์ จะได้เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นไปงานไหมไปงานสังสรรค์ไปงานปาร์ตี้ไปอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยไปที่คุณไม่เคยทำนะคะอาจจะไปในส่วนของคาเฟ่นะคะสถานที่อะไรบางอย่างที่มันเปิดใหม่ๆอะไรเงี้ยงาน grand opening งานต่างๆที่เขาจัดกันนะคะคุณเมษมีโอกาสที่คุณจะได้เจอเขาคนนั้นนะคะเป็นเขาคนที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกถูกใจรู้สึกชอบนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใช่สำหรับตัวคุณเนาะลักษณะคนที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะคุณเมษอุ้มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไหมนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ Queen of Queen of Pentacles เลยนะไพ่ใบนี้ค่ะคุณเมษเขาคนนี้เป็นคนที่ จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่สุขุมเป็นคนที่นุ่มเย็นนะคะเป็นคนที่ถ้าคุณได้อยู่ด้วยอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีพลังงานบวกในตัวเองจังเลยดูเป็นคนที่ไม่เหมือนใครที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณดูเป็นคนที่มีความขยันมีแรง active ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่น่าค้นหาค่ะคุณเมษอืม จากไพ่ประจำตัวเขาคนนี้เนาะอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะอย่างเช่นคุณกันคุณพฤษภคุณมังกรก็ได้นะและอุ้มรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะแอบมองมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคุณเมษลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยหุ่นค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วตัวค่อนข้างที่จะสูงเนาะผิวพรรณเนี่ยจะออกไปทางขาวนะคะคุณเมษแต่สังเกตเลยว่าลักษณะเขาอ่ะจะเป็นคนสุขุมเป็นคนที่ดูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยทำอะไรอย่างไงสักเท่าไหร่แต่เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดจากมากกว่าคนอื่นๆทั่วๆไปที่คุณได้สัมผัสนะคะโอเค ถามไพ่ก่อนซิว่าไพ่อยากจะพูดอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนคนนี้บ้างไหมนะคะอยากพูดอยากแนะนำอะไรกับคุณแม่ที่กำลังโสดเพิ่มเติมบ้างไหมนะคะโดยเชมพลันนะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะคุณเมษดังนั้นในช่วงจังหวะนี้เนี่ยตัวคุณเองทำตัวเองให้พร้อมทำใจให้ว่างนะคะแล้วก็เปิดรับสิ่งดีๆนะคะเปิดรับพลังงานดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงจังหวะนี้นะคะแล้วก็ในช่วงจังหวะนี้เขาให้คุณเองนั้นรักตัวเองให้มากๆนะเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอคนที่รักตัวตนคุณมากพอคุณค่อยเปิดใจให้คนคนนั้นก็ได้นะคะคุณเมษคุณต้องเจอคนที่แบบ ใช่สำหรับตัวคุณเองเท่านั้น อย่าเปิดเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าแบบ อืม มันใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือว่าต้องเอาตัวเองออกมาแบบพบเจอผู้คนหรือว่าไป เอ่อ ทำในสถานที่ที่อุ้มบอกด้วยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าเปิดใจให้กับอะไรง่ายเกินไป ตัวเรามีค่ามากกว่านั้น โดยเฉพาะคนเก่าๆนั่นเองนะคะคุณเมษประมาณนั้นนะคะ Ace of Swords นะ การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับคนโสดก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทักไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มด้วยเนาะ กด subscribe ไว้ด้วยนะ เวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะเช่นเคยนะคะทุกคนอุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วเนาะ สถานการณ์จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเหมือนความรักแบบ love bombing หรือเปล่าเขาเรียกแบบนี้ไหมเพราะอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยในตอนแรกอะค่ะคุณเมษตัวคุณเองนั้นก็อาจจะยังไม่ได้คิดอะไรอย่างไงมากมายจริงจังนะคะคุณเมษมันเหมือนว่าตัวคุณเองนั้นอยู่ในจุดที่โอเคถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วเป็นคนที่ดีและเข้ามาเติมเต็มคุณก็เป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกันแต่ในคราวนี้ค่ะคุณเมษเหมือนเขาคนนี้ในช่วงจังหวะแรกนั้นเหมือนเขาเข้ามาแบบเต็มที่มากๆเลยอะคุณเมษเหมือนเขาเข้ามาทำอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่เคยมีใครทำให้กับคุณหรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเออดูเหมือนเขาคนนี้จะจริงใจกับเรามากๆดูเหมือนเขาคนนี้จะชอบที่เรามากๆแล้วก็เหมือน มีความรู้สึกผูกพันกับเรามากๆซึ่งพอมันไปสักระยะหนึ่งอะค่ะคุณเมธมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเองอะผูกพันกับเขาตอนไหนเวลาไหนเรื่องราวตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะคุณเมธในขณะเดียวกันน่ะพอคุณเองอะเปิดใจให้เขาเรื่อยๆความรู้สึกของคุณนะคะคุณเมธเราก็เพิ่มให้กับเขาคนนี้เรื่อยๆเนาะพอเวลาที่คุณเพิ่มให้กับเขามันเหมือนตัวเขาเองอะก็นิ่งไปมันเหมือนตัวเขามีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะคุณเมธมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอะคนคนนี้ยังต้องการฉันอยู่ไหมหรือยังไงกันแน่และสถานการณ์ความสัมพันธ์จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นไพ่ The Judge เนาะไพ่ Nine of Swords กับไพ่ Two of Swords นะคะทุกคนอุ้มรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างมาก่อนไพ่สองถ้วยมากับไพ่ The Magician เกี่ยวความรักความสัมพันธ์หรือการหึงหวงหรืออะไรพวกนี้สักอย่างหนึ่งอะค่ะคุณเมธมีคนกำลังเล่นเกมอยู่นะในความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือนความสัมพันธ์ที่แยกแล้วก็ยังมีการติดต่อมีการพูดคุยหรืออะไรพวกนี้กันอยู่แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อุ้มไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดตรงเนี้ยอยู่ในความสัมพันธ์ประเภทไหนดีนะคะ มันเป็นไพ่ที่เหมือนจะแยกกัน เหมือนจะไม่คุยกัน เหมือนจะแบบเออเหมือนจะเลิกอะค่ะคุณเมษแต่ในขณะเดียวกันก็ยังพูดคุยกันอยู่ เวลาที่คุณจะไปเหมือนเขาเองก็ยังมีอะไรบางอย่างที่จะมารั้งคุณไว้ให้คุณเองนั้นยังไม่ไปไหนยังอยู่ตรงนี้ข้างๆเขานะคะคุณเมษไพ่ประจำตัวเขาเป็นไพ่ Ace of Pentacles เนาะแล้วก็เป็นไพ่ King of Swords มากับไพ่ Queen of Pentacles คนคนนี้มาด้วยพลังงานของชาวธาตุดินเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นคุณกันย์คุณพฤษภคุณมังกรนะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟคุณเมษคุณสิงห์คุณธนูเหมือนกันกับตัวคุณเองก็ได้ ในขณะเดียวกันน่ะอาจจะเป็นคุณเมถุนก็ได้นะ เมถุนขึ้นมาหนักมากๆเลย เพราะว่ามีไพ่ The Lover ขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะคะทุกคนเขาพลังงานของเขาคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่บางครั้งอาจจะเป็นคนที่มีความเอาแต่ใจนิดนึงนะ เหมือนจะโตแล้วนะคะคุณแม่แต่เขาเองอ่ะก็ยังเป็นคนที่มีความเป็นเด็กในตัวเอง แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขาคนนี้มีแรงดึงดูดทำให้คุณนั้นสามารถที่จะ อ่อนไหวกับเขาคนนี้ได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรแบบไหนยังไงก็ตาม เหมือนคุณเอ็นดูเขาเหมือนคุณพยายามที่จะเข้าใจเขาว่า เออเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเขาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆว่ากันไปก็แล้วกันในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขามีความน่ารักน่าเอ็นดูในตัวเขาเองเสมอๆเลยอะค่ะคุณเมษนะ แต่จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยบางทีถ้าคุณเดินไปกับเขาตัวคุณเองก็ก็ดูเหนื่อยเหมือนกันเนาะไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่านะคะว่าในเดือนเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ เดือนกันยายนนี้ความสัมพันธ์ความรักไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างไพ่ที่ขึ้นมานะคะ อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นก็ยังยังเป็นแบบนี้ไปด้วยกันเรื่อยๆ ถามว่ามันจะได้มีการพูดคุยหรืออะไรยังไงชัดเจนบ้างไหมในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ อุ้มรู้สึกว่าช่วงปลายเดือนหรือว่าช่วงเดือนหน้าค่ะคุณเมษมันเหมือนมันจะมีดวงเปิดนะคะทำให้คุณสองคนได้พูดคุยกันมากขึ้นว่ารู้สึกยังไงหรืออะไรยังไงกันแบบไหนนะคะ จะได้มาอยู่ด้วยกันได้มาคบกันหรืออะไรยังไงกันเหมือนเดิมไหมคะ จากไพ่ที่ขึ้นมามันมีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะคะ คุณเมษที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันก็มาอยู่ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คุณเมษประมาณนั้น อืม The High Priestess มากับไพ่ The Fool นะคะ แต่บางคนน่ะก็ยังเล่นเกมในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ หนำซ้ำนะอาจจะไปดึงคนอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ คุณเมษอืม นั่นแหละ ที่เข้ามาแบบวุ่นวายมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ถามว่าในตอนนี้เขาคนนี้ จะทำยังไงต่อไปกับชาวราศีเมษลัคนาเมษบ้างคะ The Magician นะคะ Six Seven of Air แล้วมากับไพ่ The Devil เหมือนเขาจะทำทำทุกอย่างเพื่อให้คุณไม่ไปไหน และเขาต้องมั่นใจว่าตัวคุณเองนั้นจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆเขาแล้วเดินไปแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะคุณเมษเหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมเสียคุณไป ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะคะคุณเมษ The Devil อะคือเขาจะพยายามทำให้คุณเองนั้นอยู่ตรงนี้ข้างๆเขา The Magician เห็นไหมเทพเจ้าแห่งเวทมนต์ Seven of Air นะคะ เหมือนเขากำลังสังเกตคุณทุกอย่างทุกก้าวทุกการกระทำของตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะขยับไปไหนหรือทำอะไรก็ตามนะคะ คุณเมษอืม แล้วตัวคุณเองล่ะคะ คุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้นะ มากับไพ่ Six of Water นะคะ Three of Water แล้วก็จะเป็นไพ่ Six of Earth นะ ตัวคุณเองอ่ะจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจัง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับตัวคุณเองเท่านั้น อะไรก็ตามที่มัน toxic อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ แล้วมันเป็นอะไรที่มันจับต้องไม่ได้ ตัวคุณเองนั้นในช่วงจังหวะเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณอ่อนแอมากเลยนะในเรื่องของความสัมพันธ์ บางครั้งคุณอยากจะตัดชึบๆไปเลยอะค่ะคุณเมษแต่คุณก็อะถึงแม้ฉันยังไม่เข้มแข็งมากพอ แต่ในอนาคตถ้าฉันเข้มแข็งมากพอ และฉันได้เดินหันหลังไปแล้ว ฉันจะไม่กลับหลังหันไปมองในความสัมพันธ์นี้อีกอะค่ะคุณเมษประมาณอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีในอดีตนะคะคุณเมษมันมีหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างที่เขาคนนี้ทำให้คุณเองนั้นได้เสียใจเหมือนกันนะคะ และอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีแรงผูกพันหรืออะไรบางอย่างในอดีตที่มันผูกพันกันมาด้วยนะคะ คุณเมษจากไพ่ที่ขึ้นมา ทั้งคุณและเขาอ่ะความรู้สึกเนี่ยมันคล้ายๆกันนะคะ ให้น้องแมวแนะนำไหมว่าในความสัมพันธ์นี้แนะนำให้คุณเมษยังไงดีคะเป็นไพ่ Two of Pentacles นะคะ ให้คุณเองนั้นลองคิดลองพิจารณาดูก็แล้วกันว่าจะยังไงในความสัมพันธ์นี้ ถามว่าในความสัมพันธ์นี้มันยังเดินไปได้ไหม มันก็ยังเดินไปได้ แต่ถามว่า สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีคู่ทุกๆท่านเนาะเช่นเคยนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านคำทำนายกันเลยเนาะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนรักที่บทบาทที่คุณจะมีความรักนั้น มันเป็นความรักแบบความรักมากๆเลย เวลารักก็รักมาก เวลาโกรธก็โกรธกันมากเช่นเดียวกันนะคะ มันมีไพ่ของอารมณ์อีโก้ ความไม่ยอมกันขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะ แต่อุ้มอิจฉามากเลยอะเพราะเวลาที่คุณรักกัน แล้วเวลาที่คุณช่วยเหลือหรือทำอะไร ด้วยกันนะคะคุณเมษเหมือนคุณทำให้กันและกันแบบเต็มที่มากๆ เพราะคุณได้ไพ่เป็นไพ่ The Lover นะคะ เอ่อในตอนนี้ค่ะคุณเมษอุ้มถามหน่อยสิมีปัญหาอะไรยังไงกันไหมนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไพ่ Ten of Earth นะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นปึกแผ่นนะบางคนอาจจะแต่งงานอยู่บ้านเดียวกันนะคะร่วมหออยู่กินกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะคะคุณเมษแต่คราวนี้ค่ะคุณเมษไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องของการพูดการคุยความเห็นหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะค่ะคุณเมษมันเหมือนว่าเราเห็นประมาณนี้เรามองแบบนี้แต่เราไม่สามารถที่จะพูดจะคุยจะสื่อสาร กับคนที่เรารักได้อะค่ะคุณเมษบางทีบางครั้งอะมันจะมีในเรื่องของแผลเป็นในใจความน้อยใจ อะไรบางอย่างที่มันสะสมอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณเมษแล้วมันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ดูเป็นเรื่องของความรักความลับอะนะคะความหึงหวงนะคะความรู้สึกที่ไม่ค่อยเชื่อใจในตัวกันและกันเท่าไหร่อะค่ะคุณเมษอาจจะเป็นเขาคนนี้นะก็ได้นะที่เขาเองอะแอบไม่ค่อยเชื่อใจในตัวคุณสักเท่าไหร่ตัวคุณเองก็เหมือนกันที่คุณเองนั้นรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยเชื่อใจในตัวเขาตัวคุณมากับไพ่ Queen of Fire นะคะเหมือนตัวคุณตัดสินใจมาแล้วแหละในการที่จะเดินไปกับเขานะคะในการที่จะโฟกัสไปกับเขาเนาะแต่คราวนี้ค่ะคุณเมษความสัมพันธ์มันก็เดินไปได้แหละแต่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคนนี้ต้องการให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินไปแบบนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะบางทีบางครั้งการแสดงออกการกระทำหรืออะไรยังไงก็ดีก็เหมือนเขาเองก็ดูเฉยดูแบบ ไม่ค่อยแคร์ในความรู้สึกอะไรบางอย่างในส่วนลึกของจิตใจที่ตัวคุณต้องการนะคะคุณเมษอย่างเช่นคำปลอบโยนหรือว่าอะไรบางอย่างที่เป็นคนที่เข้าใจมีอะไรอย่างไงที่เราไป เขาเรียกอะไรนะไปเหนื่อยไปอะไรไงที่ไหนอย่างเช่นแบบเออเราไปคุยกับเพื่อนร่วมงานคนนี้แล้วรู้สึกมันไม่โอเคเลยมาคุยกับแฟนพูดกับแฟนฟังแฟนก็ไม่ค่อยอยู่ข้างๆคุณสักเท่าไหร่อะค่ะคุณเมษไม่ค่อยเป็นผู้รับฟังที่ดีอะไรแบบนั้นนะคุณเมษบางที มันมีหลายๆเรื่องอะเมษมันไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องนี้เรื่องเดียวนะสำหรับไพ่ประจำตัวเขาอะค่ะคุณเมษอยู่ในจุดที่เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรยังไงทำไมความสัมพันธ์ถึงเป็นแบบนี้เหมือนตัวเขาเองอะรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจเหลือเกินนะคะคุณเมษเหมือนเขารู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นน่าจะสนใจใครบางคนนอกจากเขาเหมือนตัวคุณเองนั้นน่าจะโฟกัสใครสักคนหนึ่งนอกเหนือจากเขาอะค่ะคุณเมษให้ความสำคัญกับคนคนนั้นมากกว่าซึ่งตัวเขาเองอะคุณเมษกับคุณอะอุ้มรู้สึกว่ามันก็มีการพูดคุยมีการทะเลาะหรืออะไรพวกนี้กันหลายๆครั้งแล้วนะคะคุณเมษแต่ในตอนนี้ความสัมพันธ์หรืออะไรยังไงมันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นสักทีหนึ่งบางทีบางครั้งอ่ะมันจะมีในเรื่องของอีกคนนึงมาแทรกด้วยนะคะคุณเมษถ้าคนที่เคยมาแทรกอ่ะ คนไหนก็สงสัยคนนั้นเอาไว้นั่นแหละ เพราะว่าอุ้มรู้สึกว่ามันจะเป็นคนเก่าๆเดิมๆหรืออะไรพวกเนี้ยที่แอบเข้ามาแทรกนิดนึงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันก็มั่นคงแหละ แต่ในตอนนี้มันเหมือนหันหน้ากันไปคนละทางสักนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมันเหมือนแบบต่างฝ่ายต่างรอเวลาเหมือนกันที่จะกลับมาหากันนะ แต่ว่าอุ้มรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ active หรืออะไรยังไงขนาดนั้นนะคะคุณเมษมันมีอยากกลับมานะ ความรู้สึกยังอยู่ตรงนี้นะ แต่แต่อันนั้นแต่อันนี้แต่อันนู้นเต็มไปหมดเลยอะค่ะคุณเมษสำหรับเขาคนนี้ อืม เนี่ยเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันกับตัวคุณก็ได้นะคะ คุณเมษคุณสิงห์คุณธนูเนาะหรืออาจจะเป็นคุณธาตุลมก็ได้นะคะ คุณเมถุนคุณตุลคุณกุมนะ เหมือนในตอนนี้เหมือนเขาเองอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มั่นคงเลย แล้วมันก็พร้อมที่จะจบไปตลอดเวลาเลย แล้วเขาเองเขาก็คิดทบทวนอยู่เหมือนกันว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดีจริงๆหรอ มันจะเดินไปด้วยกันในอนาคตได้จริงๆหรอ เราจะมองหน้าแล้วเราจะสามารถทำความเข้าใจกันได้จริงๆหรอ ประมาณนั้นนะคะ คุณเมษ ตัวคุณเมษเองอะมากับไพ่ The Empress แล้วก็มากับไพ่ The Moon คุณเองในตอนนี้เหมือนคุณเองโฟกัสในความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นนะคะ อะไรยังไงก็ตามอะค่ะคุณเมษถ้ามันเป็นเรื่องที่ toxic อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันมันไม่โอเคหรืออะไรเงี้ย คุณพยายามที่จะตัดมันทิ้งไปให้หมดอะค่ะคุณเมษแล้วคุณเองก็พยายามที่จะโฟกัสตัวเอง โฟกัสความรู้สึกของตัวเอง อะไรบางอย่างในใจที่มันแบบ The Moon อะไม่โอเคหรืออะไรพวกเนี้ย คุณก็ไม่อยากที่จะไปโฟกัส ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากที่จะทำอะไรแล้วนะคะ คุณเมษประมาณนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นมาประมาณนี้ก็อ่านไปอย่างนี้แล้วกันนะคะ คุณเมษหวังว่าจะแบบ เออดวงทั่วไปนะ อย่าไปซีเรียสอะไรเยอะนะอ่ะแล้วเรามาดูดีกว่าว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในคู่คู่นี้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนเดือนนี้เดือนกันยายนนี้นะคะ อุ้มรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ถ้ามองจากภายนอกคุณจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ มามั่นคงซึ่งกันและกันเหมือนเดิม แต่บาดแผลที่เคยมีอยู่ไว้นะคะไพ่สิบดาบเนาะความรู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลัง หรือความรู้สึกที่มันไม่ได้คุยกันนะคะ บางคู่อยากเอาชนะกันด้วยนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้มีการเคลียร์แก้ไขหรืออะไรยังไงกันเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเอี่ยวนิดนึงในความสัมพันธ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องแบบมั่นคงเหมือนเดิมอะค่ะคุณเมษมากับไพ่ Ten of Cups นะคะคุณเมษทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น toxic หรืออะไรพวกเนี้ยซ่อนไว้ทั้งหมด แล้วก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันมาโฟกัสกัน แล้วก็มาแบบคืนดีกันนะคะ ประมาณนั้นเนาะแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้ถามว่ามันจะดีขึ้นได้ไหมนะคะ คุณเมษความสัมพันธ์ตรงนี้เท่าที่อุ้มมองไพ่อะคือมันจะต้องเริ่มตั้งแต่ต้นนับหนึ่งกันใหม่เลยในความสัมพันธ์นี้ ถ้าอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นต้องนับหนึ่งไปตอนที่คบกัน ตอนที่คุยกันตอนที่แบบ พวกนั้นเลยอะค่ะคุณเมธถ้าไม่นับหนึ่งใหม่ในความสัมพันธ์เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขมันก็ยังมีปัญหาเรื่องเดิมๆมีความรู้สึกเดิมๆหรืออะไรพวกนี้อยู่อะค่ะคุณเมธความไม่เข้าใจกันความเข้าใจไม่ตรงกันความรู้สึกที่มันมันไม่สามารถที่จะปลอบโยนอะไรบางอย่างกันได้อะคุณเมธมันต้องมีการปรับมีการจูนกันจริงๆเนาะถ้าอยากจะแนะนำอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหม Two of Cups นะคะจริงๆแล้วอ่ะคุณทั้งคู่อ่ะลึกๆในใจอ่ะคุณต่างคนต่างรักกันรักกันมากๆด้วยนะคะแต่คราวนี้เนี่ยมันอาจจะต้องปรับในเรื่องของความเข้าใจการใส่ใจการพูดคุยกันมากกว่านี้ค่ะคุณเมธคุณเมธเคยได้ยินคำนี้ไหมรับฟังแต่ไม่ตัดสินลองไปเล่นแบบ เออชอยเนี้ยกับแฟนของตัวเองไหมแล้วลองพูดลองอะไรยังไงกับแฟนของตัวเองดูให้รับฟังทั้งหมดแต่เราจะไม่ตัดสินอะไรให้มันมีการเคลียร์ใจกันให้หมดอะค่ะคุณเมธแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ในความสัมพันธ์นี้ในความสัมพันธ์เนี้ยยังเริ่มต้นใหม่ยังเดินไปได้อยู่นะคะคุณเมธและอีกอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่คุณทั้งสองคนบางคนอาจจะมีในเรื่องของลูกเรื่องของพ่อแม่หรืออะไรพวกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวด้วยดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันอีลุงตุงนางมากๆการที่คุณจะแยกกันนะคะคุณเมธมันจะไม่ได้มีแค่คุณสองคนที่เจ็บปวดแต่มันจะมีคนอื่นรอบๆข้างคุณที่อาจจะต้องเจ็บปวดไปด้วยในความสัมพันธ์นี้ดังนั้นเนี่ยอุ้มแนะนำว่าให้คิดดีๆใช้สติเยอะๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะทักไลน์มาหาอุ้มได้เลยเนาะใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะทุกคอมเมนต์คือกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับอุ้มคนนี้วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ